วันนี้เป็นวันเกิดของน้องแต่เขาไม่สบายแม่ก็ต้องมาฉลองที่เตียงนอนเขาค่ะ วันนี้เป็นวันใหญ่ของลูกคือครบรอบค่ะ แต่เขาไม่สบาย เขาไข้ขึ้นสูงแล้วก็เพิ่งจะลดไข้เมื่อกี้เนี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังพักผ่อนค่ะ อาการเขาไม่ดีเลยค่ะ แล้วนั่งรถเข็นไม่ได้ เขาก็เลยต้องนอน คือให้เขาพักผ่อนดีกว่าที่จะให้เขาเจ็บปวดค่ะ แม่เพ็ญได้ผูกมือให้ลูกแล้วก็เอาพระวางบนหน้าผากค่ะ ส่วนนอนข้างๆก็คือลูกสาวคนเล็กมาด้วยค่ะวันนี้เนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ และน้องจูลี่อยู่นี่ค่ะ เห็นลูกสองคนนอนกอดกันแล้วปิติยินดีมาก น้องเขารักพี่สาวมากเลยค่ะ นี่ก็คือห้องรับแขกแล้วก็มีแขกเต็มโต๊ะรอบโต๊ะเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ่ายไม่ได้ แม่เพ็ญถ่ายเฉพาะเค้กแล้วก็ประดับเครื่องประดับบนโต๊ะนะคะ เขาก็จัดสวยจัดดี เขาจัดให้ทุกปีเลยค่ะ แล้วแล้วก็จัดให้ทุกคน เขาดูแลทุกคนเสมอภาพเป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็นยังไงคะข้าข้าเก๊ะ คือข้าเก๊ะภาษานอร์เวย์ค่ะ เค้กสวยไหมคะเพื่อนๆ มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมค่ะ แล้วส่วนที่กำลังจะตัดอยู่นี้ก็คืออดีตสามีคือพ่อของเขาเป็นคนตัดเค้กค่ะ ตัดเค้กให้ลูกแต่ลูกไม่ทานแม่เลยทานให้ แล้วก็คนเล็กได้ชิ้นแรกค่ะ เค้กสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ลูกสาวคนเล็กได้เค้กคือได้ดอกไม้ไปด้วย เขาชอบมากเลยค่ะ แม่เพ็ญเอาเค้กและเครื่องดื่มเข้าห้องไปนั่งทานที่ข้างเตียงลูกค่ะ
เอามาทานในห้องค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าลูกสาวจะได้ไม่ต้องนอนคนเดียว นี่ค่ะ ตั้งตรงหน้าต่าง เอ๊ะ มองน้องสาว เอ๊ะ <laughs> ใจไม่เอาเค้กมานั่งกินด้วยลูก เอาเค้กมานั่งกินด้วย จะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวนะ คนเก่งนะ อืม อืม
ตอนนี้เขาก็ ให้ยาลูกสาวค่ะ เป็นช่วงให้ยาให้อาหารพอดี ลูกสาวคนเล็กพยายามเอาเค้กป้อน แต่ว่าเขาก็ไม่เอาค่ะ คือเขาไม่กินอะไรทางปากเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องผ่านทางท้อง ทั้งข้าวปลาอาหารและยาเครื่องดื่มทุกอย่างเลยค่ะ พอเราได้ทานเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ให้น้องสาวเป็นคนแกะกล่องแกะห่อของขวัญนะคะ เพราะว่า คนโตเขานอนที่เตียงแล้วมือเขาไม่จับไม่หยิบอะไรเลยค่ะ แล้วช่วงไม่สบายนี้อาการเขา ไม่ค่อยดีแล้วเขาไม่อยากจะยุ่งอะไรก็ไม่สนใจ น้องสาวก็เป็นคนเปิดของขวัญให้ เดี๋ยวคอยดูค่ะว่าของขวัญมีอะไรบ้าง ก็ไม่มีใครมากมายนอกจากคนในบ้านแล้วก็ลูกสาวคนเล็กพ่อแม่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ดูแลเขาอยู่ นอนมือเกยหน้าผากหรือว่าแขนการเกยหน้าผากค่ะ โอเค แกะแล้วค่ะ ดูว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันเลย โอ้ สามชิ้นค่ะ อย่างน้อยสามชิ้น นี่ค่ะ โอ้ เสื้อ เสื้อคอยาว เสื้อคอตั้งนะคะ เสื้อมีปก อย่างนี้ มันใส่ดีค่ะ ใส่หน้าหนาว เพราะว่าเขาจะได้ปิดคอ ไม่ต้องใช้ผ้าพันคอ แล้วนี้ก็เป็นเสื้อธรรมดา ใส่เล่นอยู่บ้านข้างใน นี่ก็เหมือนกันค่ะ จับดูแล้วค่ะ ผ้านิ่มมาก น่าใส่มากเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ห่อนี้ก็มีสามตัวค่ะ และห่อนี้ของใครเอ่ย นี่ค่ะ ครบรอบ สามสิบ ปีพอดีเลยค่ะ ถ้วนๆเลย แล้วเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไร โอ้ ดูว่าเป็นเสื้อแขนยาวเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นเสื้อที่ใส่ข้างนอกโดยตรงเลยค่ะ เสื้อเป็นเสื้อหน้าหนาว สวยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ลูกสาวคนเล็กเป็นคนเลือกเอง แล้วราคานี้ก็ไม่ถูก เป็นซิปที่คอรูดลงมาได้ แล้วเวลาสวมใส่มันก็จะสวมง่ายค่ะ นิ่มมากค่ะ เนื้อผ้านิ่มเสื้อนี้ไม่มีแขนค่ะ เป็นเสื้อนวมสำหรับปิดหน้าอก ปอดจะได้ไม่บวม สำหรับใส่ข้างนอก สวยงามมากเลยค่ะ น้องสาวเป็นคนเลือก ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้ซื้อของให้พี่สาว ขอบคุณที่ติดตามชม และขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ให้กำลังใจลูกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ